วัสดุที่เราต้องใช้นะคะ ใบเตย ตัดใบเตยใบเตยนี่ขนาดกลางๆนะคะ ไม่เอาใบใหญ่เกิน ตัดแกนกลางออก เพราะว่าแกนกลางมันจะแข็ง เส้นกว้างประมาณสักเซนครึ่งนะคะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน 5 ขนาด 19 เซน 16 เซน 14 เซนนะคะ แล้วก็ 12 เซน แล้วก็ 10 เซนนะคะ ตามที่เราให้ดูเลย เราจะเริ่มจากอันยาวสุดนะคะ คือ 19 เซน เอา 19 เซนมาโค้งค่ะ โค้งงอลักษณะแบบนี้นะคะ คือโค้งงอลักษณะแบบนี้ จับให้รูปโค้งสวยๆ ต่อไปหยิบชิ้น 16 เซนขึ้นมาค่ะ ชิ้น 16 เซนนะคะ เราก็พับโค้งเช่นกัน พับโค้ง พับครบเสร็จแล้วเอามาประกอบด้านไหนก่อนก็ได้ จะด้านซ้ายก่อนก็ได้ ด้านขวาก่อนก็ได้ ให้ลดหลั่นลงมาประมาณ 1 เซนนะคะ แล้วก็หยิบชิ้น 16 เซนอีกชิ้นหนึ่งเหมือนเดิมค่ะ เอามาพับนะคะ พับลักษณะแบบนี้นะคะ เวลาพับสังเกตนะคะ จะเอาสีเขียวขึ้นข้างบน พับได้ลักษณะแบบนี้ ชั้นที่2 ปลายต้องเท่ากันนะคะ หลังจากพับได้อย่างนี้เสร็จแล้วนะคะ เพื่อที่ไม่ให้กลีบมันขยับใช้แม็กค่ะ แม็กเอาไว้ หลังจากแม็กเสร็จแล้วนะคะ เราก็ได้รูปทรงลักษณะนี้ ต่อไปค่ะ เรามาหยิบชิ้น 14 เซน เอาชิ้น 14 เซนมานะคะ โค้งงอเช่นกันค่ะ โค้งงอแบบนี้เลยนะคะ เอามาทาบ ให้ลดหลั่นลงมาประมาณ 1 เซนเหมือนเดิมนะคะ ลดหลั่นลงมาค่ะ เสร็จแล้วก็หยิบ 14 ชิ้นมาอีก 1 ชิ้นเหมือนเดิม โค้งงอเหมือนเดิมนะคะ เวลาวางลักษณะชิ้นที่ 14 ปลายก็ต้องเท่ากันลักษณะแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้เห็นชัดๆ เราต้องการให้ท่านเห็นชัดๆแบบนี้นะคะ หลังจากได้เสร็จแล้วเราก็แม็กไว้อีกเหมือนเดิมค่ะ การหลุดนะคะ อันนี้ 3 กลีบแล้วนะคะ ต่อไปกลีบที่ 4 ค่ะ กลีบที่ 4 เราก็หยิบชิ้น 12 เซนขึ้นมา เอา 12 เซนมาพับ วางทาบค่ะ อันนี้กลีบ 12 เซน ลดหลั่นลงมาประมาณ 1 เซนเหมือนเดิมนะคะ เราก็ต้องพับ 12 เซนอีกข้างหนึ่งค่ะ หยิบ 12 เซนขึ้นมาอีกชิ้นหนึ่ง เราต้องพับอีกข้างหนึ่ง เราก็จะพับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ นี่ชิ้น 12 เซน สวยค่ะ พับออกมาแล้วสวย การหลุดนะคะ การหลุดเราก็ต้องแม็กไว้อีกค่ะ แม็กไว้อีกนะคะ การหลุด บางทีแม็กข้างเดียวไม่อยู่ ต้องแม็กสองข้าง ต่อไปชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้สี่ชั้นแล้วนะคะ 4 กลีบแล้ว ต่อไปกลีบสุดท้าย กลีบสุดท้ายก็คือ หยิบชิ้นที่เป็น 10 เซนขึ้นมาค่ะ ขนาด 10 เซนนะคะ วางไล่ระดับลงมา แบบนี้ค่ะมันก็จะสวยแบบนี้นะคะต่อไป10 เซนอีก1ชิ้น เอามาพับ เสร็จแล้วประกบอีกข้างหนึ่ง ลดหลั่นลงมาให้เท่าๆกันนะคะกลีบสุดท้ายก็ต้องเท่ากันเหมือนเดิมอันนี้ให้ดูชัดๆนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ พอได้อย่างนี้เสร็จแล้วแม็กค่ะแม็กไว้เหมือนเดิม แม็ก2ครั้งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ พอเราเตรียมกลีบพร้อมแล้วนะคะเรานำมาประกอบเลยค่ะเวลาวางนะคะ เราจะใช้ตะปูนะคะตะปูกดด้านข้าง ตะปูกดด้านข้างเอาตึงเอาไว้นะคะ เสร็จแล้วด้านนี้ก็เช่นกันค่ะ ระดับกลีบตรงนี้นะคะ ระดับกลีบตรงนี้วางให้มันใกล้ๆกันหรือว่าใกล้เคียงกัน ตอนนี้ชั้นที่1เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปนะคะเตรียมดอกกระดุมทองมาค่ะดอกกระดุมทองต้องหาอะไรเสียบที่ก้นนิดนึงแบบนี้นะคะ เอาดอกกระดุมทองมาปักเลยค่ะ เตรียมดอกบานไม่โรยมานะคะหลังจากได้บอกดอกบานไม่โรยเรียบร้อยแล้วเอาดอกบานไม่โรยนะคะเสียบ ด้านหลังอีกครั้งหนึ่งค่ะ จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะดอกกระดุมทอง3ดอกตามด้วยดอกบานไม่โรย ชั้นต่อไปค่ะ เตรียมดอกพุดนะคะ เตรียมดอกพุดมา หลังจากได้ดอกพุดมาเสร็จแล้วนะคะ ตรงกลางค่ะ ก้านตรงกลางนะคะ อันยาวตรงกลางนะคะ ใส่ดอกพุดลงไป เสียบดอกพุดลงไป เราจะเสียบไปทั้งหมด5ดอกนะคะ ดอกพุด เสียบลงไปค่ะ ให้เป็นแถวยาวแบบนี้นะคะ 5 ดอกค่ะ ตอนนี้ครบแล้วนะคะ ปักธูปปักเทียนลงไปเลย หลังจากปักธูปปักเทียนลงไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว เตรียมดอกไม้มาค่ะ พอดีเรามีดอกนะคะเขาเรียกว่าดอกผักเสี้ยนผี ดอกผักเสี้ยนผีจะเป็นสีฟ้าฟ้าม่วงๆแบบนี้นะคะเอาดอกผักเสี้ยนผีใส่ลงไปค่ะ ค่อยๆปักลงไปนะคะ ถ้ามันพุ่มใหญ่เราก็ค่อยๆทำไปอันเล็กๆนะคะ ค่อยๆดันลงไปค่ะ ดอกผักเสี้ยนผีนะคะ จะมีหลายสี สีม่วงก็มี สีชมพูก็มีนะคะ มีหลากหลายสีค่ะ
อันนี้กระทงของเราที่ตกแต่งสำเร็จแล้วมันก็จะสวยงามประมาณนี้นะคะ หลังจากดูคลิปนี้แล้วนะคะ ลองไปทำตามแบบของเราเลยค่ะ ถ้าใครไม่มีใบเตยเหลืองจะใช้ใบเตยเขียวก็ได้ หรือจะใช้ใบไม้อย่างอื่นก็ได้ อาจจะใช้ใบตองก็ได้แล้วแต่นะคะ เพราะวัสดุนั้นขึ้นอยู่กับว่าเรามีวัสดุอะไรประเภทไหน แต่ว่าเราทำเป็นแบบให้ดูเฉยๆท่านก็ทำตามแบบของเราได้เลยค่ะ